สวัสดีครับสมาชิกแฟนคลับบอลเต็งประจำวันที่ 25 เดือนพฤษภาคม 2568 ก็จะเจอกันเช่นเดิมนะครับทีเด็ด 1 คู่ 1 ตัวเน้นๆนะครับก่อนอื่นก็ฝากด้วยครับมีกลุ่ม LINE Square แอดไลน์มาที่เลท TD789 ข้างหน้าก็จะมีแอดนำมาด้วยในกลุ่มวิเคราะห์เกมกีฬาฟุตบอลมวยเน้นกีฬาดีในสมาชิกได้ลุ้นทุกวันนะครับ วันนี้ก็นำมาฝากสมาชิกเช่นเคย 1 คู่เน้นฟุตบอลกัลโช่เซเรียอาอิตาลีก็แข่งดึกตี 1:45 นาทีนะครับตามเวลาประเทศไทยจะระหว่างทีมอูดิเนเซ่กับฟิออเรนติน่านะครับเจ้าบ้านอันดับที่ 12 37 นัด 44 แต้มทีมอันดับที่ 8 37 นัด 62 แต้ม เจอกันล่าสุดนะครับผมก็ อูดิเนเซ่บุกไปชนะ2-1มาดูฟอร์มการเล่นนัดล่าสุดทั้ง 2 ทีมล่าสุดทีมเจ้าบ้านอูดิเนเซ่ครับแพ้ทีมยูเวนตุสไป 0-2 ส่วนฟิออเรนติน่าล่าสุดเอาชนะโบโลญญา3-2มาดูบทวิเคราะห์ก่อนเกมของผมเลยแล้วกันนะครับมาดูฟอร์มเจ้าบ้านอูดิเนเซ่ครับลงสนามเกมลีกมาก็37 นัดนะครับ ชนะ 12 เสมอ 8 แพ้ 17 4 นัดล่าสุดนะครับ ชนะ 1 เสมอ 1 แพ้ 2 มาดูฝั่งทีมเยือนพีออบ้างก็ลงสนามเกมลีกมา37 นัดเช่นกันชนะ 18 เสมอ 8 แพ้ไป 11 4 นัดล่าสุดนะครับชนะ 2 แพ้ 2 นะครับแต่การรวมก็ค่อนข้างจะสูสีผลัดกันแพ้ชนะและก็เสมอนะครับ ให้ทีมเยือนพีออต่อในราคาครึ่งลูกเป็นราคาวัดใจนะครับแน่นอนครับเกมนี้เป็นเกมปิดต้นฤดูปิดฤดูกาลสำหรับของทีมเกมสุดท้ายนะครับเจ้าบ้านอย่างทีมอูดิเนเซ่ครับก็ไม่มีหวังลุ้นอะไรแค่เล่นในจบเกมนะครับส่วนพีออยังมีลุ้นในส่วนของบอลพื้นที่ยุโรปนะครับ ก็มองว่าบอลคู่นี้นะครับด้วยฟอร์ม แรงจูงใจผมมองว่าพีออดูดีกว่าน่าจะเบียดชนะไปได้สำหรับค่ำคืนนี้นะครับมั่นใจบอลต่อครับต่อพีออในราคาครึ่งลูกผมมองชนะสำหรับค่ำคืนนี้นะครับ พอชมใจกดติดตามมาด้วยครับจะได้ไม่พลาดทีเด็ดต้องการเข้ากลุ่มคลิกลิงก์ด้านล่างได้เลยขอบคุณครับ